ทุกคนเดี๋ยวมิ้นจะพามาซื้อ Invoice นะคะ เข้ามาแล้วนะคะทุกคนเข้ามาในแพลตฟอร์มของเราอีกแล้ว เราไปที่ขีด3ขีดมุมซ้ายมือตรงนี้นะคะทุกคนไปตรงนี้เสร็จนะคะอ่ะเรากดเข้าไป แล้วเราเปลี่ยนภาษาให้เขาเรียบร้อย <laughs> เรากดเข้าไปนะคะอ่ะคราวนี้เราก็ไปที่ Invoice ทุกคนเห็น Invoice ไหมคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนเห็นนะเห็นนะ เสร็จแล้วเราก็ออกจากตรงนี้ปึ้งเนี่ยแล้วก็ไปที่คำว่าซื้อ Invoice ทุกคนเห็นไหมคะ ซื้อ Invoice นะคะ เสร็จแล้วปั๊บนะคะ เราเข้าไปเรากดคำว่าซื้อ Invoice มันก็จะมีไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ XL เห็นไหมคะ มันจะมีมา 4 ไซส์ให้เราเลือกเนาะ แล้วแต่ว่าคุณอยากเลือกไซส์ไหนนะคะ วันนี้แน่นอนค่ะไซส์ XL ก็ต้องเป็นไซส์ที่ดีที่สุดนะคะอ่ะคุณมิ้นก็เลือกไซส์ XL เหมือนกันทุกคน ถ้าอยากเลือกตามมิ้นก็เลือก XL เลยนะจ๊ะ XL อยู่ยังไง คุณก็ไปกดจุด 1 จุดอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะกดเสร็จปั๊บ กดเสร็จปั๊บนะคะทุกคนเนี่ยกดอย่างนี้ปุ๊บคุณก็มาที่นี่ มาที่คำว่ารหัสผ่านของคุณมิ้น ใส่รหัสผ่านเข้าไปนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ เดี๋ยวคุณจะเห็นว่าสตังค์มันจะหายไปทันที วิ่งเนี่ยแค่นี้นะคะ ถ้ากดปุ๊บเนี่ยมันแปลว่าซื้อแล้วนะอ่ะสมมุติว่าซื้อแล้วละกัน สมมุติว่าซื้อนะ สั่งซื้อปั๊บ มันจะไปที่ไหน เราจะเข้ามาดูที่นี่นะคะ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวมิ้นออกก่อนนะอ่ะเราเข้ามาที่ขีด3ขีดอีกแล้วนะทุกคนนะ ขีด3ขีดเพื่อไปเอาอะไรคะ ประวัติการสั่งซื้อนะทุกคน ไปที่คำว่าประวัตินี้ ซื้ออินไวนี้ แล้วก็ไปคำว่าประวัติค่ะทุกคน เห็นไหม ประวัติอยู่นี่นะคะทุกคน อ่ะ เราไปที่ประวัติ แล้วก็เราก็ไป Copy ค่ะเนี่ย เลขอินไวของเราไป Copy คำนี้เป็นคำที่เป็นรหัสผ่าน ส่วนคำนี้เป็นรหัส password ของเราเนี่ย เลขที่ invoice กับรหัส password ใช้ตอนไหน ใช้ตอนคุณคีย์ใบสมัครนะคะ เสร็จแล้วคุณเอาจดมาทั้ง2อัน แล้วคุณก็เอามาคีย์ใบสมัครนะคะ เวลาคีย์ก็ไปที่ไหนอีกคะคุณ ไปที่นี่ค่ะ นี่ ไปที่ขีด3ขีดอีกแล้ว ทุกวันนี้เราจะต้องไปขีด3ขีดตลอดนะคะ ทุกคนค่ะ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ขีด3ขีด เดี๋ยวก่อน ยังไม่ได้ลบ ไปที่ขีด3ขีดนะคะ แล้วเราก็ไปที่invoice อีกรอบหนึ่ง ไปที่คำว่าลงทะเบียน invoice ตรงนี้นะคะ ทุกคนไปที่ลงทะเบียน invoice นะ อ่ะ เสร็จแล้วเนี่ยยังไงต่อ ยังไงต่อ คุณกดเข้าไปปั๊บ เดี๋ยวคุณจะเจออะไร คุณกดเข้าไปที่ลงทะเบียน invoice คุณจะเจออะไร คุณจะเจอหน้านี้ ไอ้เลขที่ invoice เมื่อกี้ที่ให้คุณจดนะ อันแรกก็คือเลขที่ invoice คุณใส่ตรงนี้เลยค่ะ อันที่สองคือคุณใส่ตรงนี้นะ เดี๋ยวคุณเข้าไปคุณจะเจออีกหน้าหนึ่งนะ แล้วคุณกดยืนยัน คุณจะไปเจออีกหน้าหนึ่งนะจ๊ะ อ่ะ ส่วนของตรงนี้เดี๋ยวคุณมิ้นไปหาเลขมาก่อนเดี๋ยวมากรอกแล้วจะทำให้คุณดูนะ โอเคทุกคน